ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มสิพาขึ้นมาตาม ตัวเลขแนวทางปู่72นะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้วโอ้ย ครับห้องก็ขึ้นมาฮอด FC โอ้ต้นไม้ ใหญ่คักใหญ่แน่ครับ FC ครับ เอาได้แต่ได้เบิ่งนำกันเนาะ FC เนาะ
เติมน้ำมันเคียง <laughs> น้ำมันเคียงเหียง
โอ้ยแม่นแม่นคันมันเคียงแห่งนอกเลยล่ะ
ครับการนมัสการครับอาจารย์
ท้องอ่างมันนั่นซึมแม่ปู่ว่าสิเติมไว้นั่นดอก
ครับผม
รู้จักแต่ขี้ <laughs> จนไปว่าเป็นมัน
สิเปลี่ยนไว้ยามใดก็ว่าเสียเวลาขี่เติมมีแต่หยอดไว้
นี่ยังไฟว่าใหม่อ่ะ
เขาโรงพยาบาลได้ที
โรงพยาบาล
ครับผม ผมก็เช็คเบิ่งอยู่เด้ว่า2-3มื้ออาทิตย์หนึงเช็คทีหนึงอยู่เด้ผม เอาครับพี่น้องผู้ชมกับการนมัสการปู่ครับผมมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
ของสุดท้ายบทแล้วบัน
ปู่จะเน้นหรือปู่จะฟันเพิ่มเติมตัวใดกันค่อยมาจับตาเบิ่งที่พี่น้องผู้ชมว่าโค้งสุดท้ายของงวดวันที่2
ลงบทแล้ว
พฤษภาคม 2565กันครับผม
นี่เปลี่ยนแปลงอยู่บ่ครับอาจารย์
นี่เต็มบทเลยนี่
เตรียมหมดแล้วบ่ครับผม
ลงเต็มบทแล้วคือ
อืม
แน่ๆนี่เขา คือ2 3 4เนี่ยเขาตัดออกตัด2เหลือ3 4
3 กับ 4
โอ้เดี๋ยว3 4บ่ปู่
แม่นคือตัวเด่นแล้วนี่3 4
ครับตัวเด่น 3กับ4
เอามาใส่0กับ 9มีแค่นั้นแล้วแต่ตัวที่
ครับผม
ควรจะมากกว่าบัก2คือบัก5
ครับ
บัก5 จะงามกว่าบัก5ทางเดินมันน่ะ
โอ้
อืม
ทางเดินตา0 1ก็เป็น5 6 7นะตะกี้เขา6กับ7 6กับ7
ครับ
ครับผม
นี่เขาเลยลงให้มันเต็มเลยเต็มสูตรไว้แม่เต็มสูตรไว้
เต็มสูตรเลย ครับ5 6 7
ถ้าล่างมาเนี่ยถ้าลดออกตัวนี้นะ ถ้าลดมาเป็น15ตัวเดียวไม่ต้องกลับ
ครับผมโอ
ครับ
้
โอ้
นี่ละเป็นล่างอย่างเดียวเนี่ย15เนี่ยถ้า 05%บนหลายกว่าล่าง05นี่
ครับ
โอ้05นี่เปอร์เซ็นต์จะมาบนหลายก่อนบ่ปู่
อืม
แม่น
แต่ว่า15นี่เปอร์เซ็นต์ล่างหลาย
แม่น
ที่ จะ ถ้ารู้จัก71 61นี่บ่ปู่
แม่นจะเป็น 15ทันที
จะมา 1โอ้15ทันทีครับผม
แม่น
ถ้าบ่ลดก็คือมาเต็มๆเลยเนาะมา71กับ61นี่มาเต็มๆเลยเนาะครับผม
นี่ละ แม่น คือ2ตัวเขาโตละ
ครับผม
คืออันนี้สูตรเต็มเขากันไว้
ครับผม
คือเขาเรียนตัวนี้ นี่สองคู่นี่
ครับ ส่วนบนนั้น เลข3ตัวก็703
แม่นเก็บ03ดูเขามาไล่เบิ่งดีๆนี่ มาไล่มือนั่นเช็คเบิ่งดีมันนั่น
ครับผม
คือ3กับ4เนี่ยเขามาใส่9 6 0นี่ตะกี้เขาเอา0มาปะ
ครับผม ครับ
0 3 0 4คือตัวนี่คือเก้านี่ตัวนึงน่ะ
ครับผม
มาไล่ดีเก้าหนามากกว่า
เก้านี่มาแห้งก่อนบ่จ้ะ
เก้ากับ3 9 4 9นี่เขาไว้ลงนี่
ครับผมโอ้
มันก็ มาไล่สูตรใหม่มันก็ได้ตัวนี้ได้บาทมาสอนเนี่ยสูตรใหม่เขานะ
ครับผม
มันทางมาดีอยู่
โอ้ทางเดินดีเนาะอาจารย์
แม่น แต่มันนั่นสูตรใหม่อยู่มันก็มาตัวนี้เขาเนี่ยนี่เขาก็จับนี่
ครับ
ทางจับเขานี่ 39นี่39
ครับ
30ก็มาตัวเดียวกันนี่ละเก่า
จับ 930กลับมาตัวมาชนกัน
แม่มันก็มาตัวเก่านี่ คือที่นี่คือนี่แถวนี้ล่ะนี่
ครับ
ครับอันนี้ล่ะคือ3กับ4มาใส่9กับ0เท่านี้ครับนี่
ครับผม30 3 03 04 05 ถ้าเอาเกตมาใส่ก็เป็นเกตดักร้อยเนาะ
แม่น คือ แม่นคือ
เกตดักร้อย
ตัว39นี่49บ่ต้องกลับ
โอ้ตัว49 บ่ต้องกลับหรอกครับผมตรงๆเลยเนาะ
ตัวบน 3 39 49ไม่ต้องกลับ
ครับผม
บนอย่างเดียว
สูตรใหม่เนาะครับอาจารย์
แม่นสูตรใหม่
โอ้สูตรใหม่บวกกันเนาะครับพี่น้องชมมีสูตรใหม่
0 039เนาะ
แม่น
ครับผม
นิ้ว
ไล่เบิ่งนั่นไปมันก็
ใส่กาแฟเกาหลีลงมือนะเว้ย
ครับโอ้ยกาแฟเกาหลี
กินมา
49
ครับผมโอ้
แต่ว่าเลขล่างนี่มีเพิ่มเติมคือ05กับ15เนาะ
แม่นแม่น
ครับ
05กับ15ที่ตัวเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
คือเต็มสูตรมีแค่นี้ล่ะบ่เนี่ย
ครับผม
คือเขาจับ0กับ1ล่ะ ถ้ารถก็คือรถไปเพราะว่ามันก็
เอาแต่ต้นคลิปแอดมาถ่ายทำก็มี 7 7161แล้ว7060เท่านั้นล่ะ
ละ คือสูตรเก่าเขาแหละ แม่นเขาเลยเพิ่มสูตรเต็มให้
บัดนี้เอาเพิ่มคือ0ตัวกันตัวร่องไว้พี่น้องผู้ชม
แม่น
0515 ถ้าบ่มา7161ก็สิมาโดดใส่05กับ65กับ115เนาะปูเนาะ
แม่น แม่นคือสูตรมันมี
ครับ แต่เปอร์เซ็นต์05สิมาบน
อืมแต่ว่าตัวเด่นนี่คือเก่าแม่นบ่ครับอาจารย์
คือเก่า
7 71กับ61นี่เนาะเอาส่วนนี้เอาเป็นตัวรองบ่ครับเออ
แม่น แม่น
ครับผม
เราเรียนคือเก่าเฮาล่ะคือสูตรเต็มลงสูตรเต็ม
ครับ ครับครับ
คือสูตรเต็มให้เบิ่งนะ
อืม
สูตรเต็มมีตามนั้น ตั้งเทียคาสื่อบ่ได้ก็ เน้น15ไปเลยนะ
ครับ
ครับผม
บ่ต้องกลับ
อืมครับ
ตัวนี้เฮา
วันนี้บนนี่
คือบนจากใครนี่เด้อ
โอ้อยากให้เน้นซุมนี้บ่ครับ
โอ้อยากให้เน้นตัว
สองคู่นี่
อืม ครับครับ
คือเลขเขามี4คู่นี่
39 49
ครับผม
คือตัวนี้มันคือ03
ครับ
04แล้วก็4 49 39นี่
ครับ
ครับผม
คือถ้า39 49นี่บ่ต้องกลับเพราะเฮามาไล่เบิ่งมันเป็นอันทางเดินมันดีอยู่
ครับ
ครับผม
แล้วมันก็เข้าอันนี้นี่
9กับ0
แม่นสูมันเดินดีอยู่จริงค่าถามมาถ้าเก้าบ่เดินนะเลขเก้าบ่เดินมันก็สิมาตัวนี้เต็มๆเลย
ครับ
ครับผมโอ้สิมา39กับ49
แม่น
ครับผม
นี่สูตรใหม่เนาะครับอาจารย์เนาะ
สูตรไหม
สูตรใหม่
นี่เลขหลักหน่วย
ครับผม
หลักหน่วยขยันบ่แม่นสูตรดอกนะ
นักมวยขยัน
5 7 8 9นี่บนอย่างเดียว
โอ้ หลักหน่วยบนนั่นบ่ครับ
บนอย่างเดียว
โอ้ครับ FC มึงครับ
หลักหน่วยบน เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อพาอะไรบ้าง
ครับ
นี่แต่วันที่1เดือนธันวา64 หลักหน่วยบน5นี่มันจะมี5
ครับผม
7 8 9มีแค่นี้เป็นหลักหน่วยอย่างเดียว
ครับ
ครับผม
8 5 8ได้อะไรบ้างนะ9 8 7 5 7 8 9มีแค่นี้เป็นหลัก
อืม
โอ้
หน่วยอย่างเดียว
ครับผมรักหน่วยอย่างเดียวครับ
ครับ
เขาก็เลยเอา
ผม
มาเปรียบใส่เนี่ยแล้วถ้าเอานี่ใส่เนี่ย มันมี แค่เก้าตัวเดียวที่บาท
ครับผม
อืม
5 7 8 9เห็นไหม ที่ศูนย์เท่ามันมีเก้าศูนย์มันมีเทียบัตร
ครับผมโอ้
เขาก็เลยมาเด่นเก้า
ครับผม
ใส่หลักหน่วยนี่ นั่นแหละ ว่าเป็นมาเนี่ย เขาเรียกว่าเก้ามีเปอร์เซ็นต์หลายนี่39 49หลักหน่วยบ่ต้องกลับเพราะว่าจาก
ครับผม
วันที่1เดือน12 64นี่ มันบ่เคยมาจากเทียเลข3กับ4กับ0น่ะ
เออ
ครับผมโอ้
นี่หลักหน่วยเด้เอาแต่หลักหน่วยเด้นี่
เนี่ย ครับ
อัตลักษณ์หน่วยเนาะปู่เนาะ
หลักหน่วยนี่เลข4ตัวเท่านั้นเลขเดียวนี่
เออ
ครับผม
ตัวนาเนี้ยมันน่ะนี่
ครับ
5 7 8 9นี่เห็นปะ
ครับ
อืม
9 8 7 5แล้วก็มันเริ่มใหม่ได้บัด7 8 9ตัวบักหาเขาเลยเป็นอันตรายนี่
8 8 9
ครับผมโอ
อืม้
มันไล่มาบางด้วยเด้9 8 7 5 7 8 9ถามมาได้บักหากับมาได้เด้
ครับผม
ทางเดินมันน่ะ
ครับผม
นี่เห็นไหมมันเดินซับไปซับมานี่
เออ
ตัวระวัง
แมนเป็นเลขที่ขยันแล้วก็0กับบ่มี
ครับ เออ
แล้วก็3กับ4กับบ่มี
ครับ
ครับผม
มีแค่5 7 8 9หลักหน่วย มันเลยหนามองแล้วห้องมาใส่สูตรของเฮานี่มันเหลือเก้าตัวเดียว
ครับเรียกเก้าตัวเดียวครับผม
แล้วห้องก็ว่านี่
อืม ก็เลยเอ
เอ้ยหลักหน่วยใช่เลย
า3กับ4มาใส่
แมน
ครับเออ้
โอ
นี่นะ
พูด
ครับผม
นี่มอง3กับ4บันที่ว่าฟังบัน3กับ4นะ
หลาย
คือหลักแสนนี่เดี๋ยวนี้เฮาเอาสูตรใหม่ๆเลยนี่
ครับผม
ครับ
เอาเพิ่มแต้มนี่
โอ้หลัก
หลักแสนนี่
แสนเพิ่มแต้ม
เพิ่มแต้มคือ6กับ7บางได้6กับ7มา68บนอย่างเดียว
ครับผมอืม
อืม
8กับ9 8กับ9มา59มา 9
ครับผม
อืม
แล้วก็8กับ9มา08 9กับ0มา97 บนอย่างเดียว0กับ1มา05แล้วก็ 0กับ1ลงล่าง
ครับผม ครับผม ครับผม
อืม
0 กับ1กับมาติดอยู่ศูนย์นี่แล้วก็
อืม
ครับ
ลงล่างงวดหนึงแล้วก็กลับขึ้นมาอีกที่บัน7 กับ8มา8บน
ครับผม
เออ
9กับ0มา9งวดนี้ก็3กับ 4มันขึ้น
ครับผม
อืม
บนแล้วมันก็ต้องบนอีก
ครับบนโอ้
มันบนหลายงวดแล้วมาล่างงวดเดียว
ครับ
โอ้แสดงว่าหลักแสนนี่เพิ่มมาตัวหนึง
แมน
โอ
คือเอาแค่สักตัวมาจับเดียวนี่เขาจับสดๆเลยนะ
้ ครับ เออ
จับเอาทางเดินสดๆเลยให้เบิ่งนะ
ครับผม
เออ
คือ3กับ4นี่เปอร์เซ็นต์มันหลาย
ครับผม
เอา FC เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ
เขาก็เลยเอา จับใส่ตัวมันเลยใส่หลักหน่วยเขาเลยดิ
ครับใช่หน่วย
ใส่สูตรของเขานี่มันก็บ่ดีสูตรดิคือสูตรมันเป็นหลักหน่วยอยู่แล้วเก่า
ครับ
นอกจากสูตรซุมนี่โตนนี่กับมันทางขยันโตนนี่ มันจังสิเป็นตัวอื่นได้
ครับ
ครับผม
ถ้าเดินดีคือเก่าเนี่ย
อืม
เพราะว่ามัน
5 7 8 9นี่คือจะมาตัวนี้ถ้ารถมาคือเป็น05เท่านั้น
ครับ
ครับผมอืมครับผม
นั่นละนี่พอ0ถ้า0มานี่
อืม
05
เอาเดี๋ยวผมจะเรียนให้ FC ก่อน
พยายามเบิ่งบันพยายาม
อาจารย์ อันนี้อาจารย์เพิ่นบอกสูตรพร้อมแล้ว FC เพิ่นบ่แพง
บอกสูตรพร้อมแล้ว
หลักแสนนะครับ FC แล้วหลักแสน
นั่นละบอกสูตรพร้อม
เออ คือ3นี่เฮาไปเพิ่มเป็นอีกเป็น 4 ได้ 3 3กับ4
เพิ่มพื้นที่เอา2 ตัว คือเดี๋ยวนี้กำลังเดินดีอยู่
อืม ครับ
ว่า
เดินมาแล้วจักงวดแล้วครับอาจารย์
โหหลายดินี่
โอ้แม่นเบิดบ่นี่
แต่พี่
โอ้
แต่อันต้นปีมาละ
ครับ แต่ปีนี้มาบ่ทันพลาดจัก
แม่นบ่ผ่านจักงวด
ครับครับ
แต่หลุดลงล่างงวดเดียวแล้วก็ขึ้นมาบนคือเก่า
โอ้ดูโรงงานตั้งงวด30เท่านั้น
ครับ
แม่น
แล้วว่าขึ้นบนอีกขึ้นบนหมด
ขึ้นบนว่าสูตรบ่หลุด
ครับครับ
ครับผม
นี่ 6 7มา6 8 8 9
เออ ครับ อืม
มา5 9 8 9มา0 8 9 0มา9 7 0 1มา0 5 0 1มา0
อืม
3ลงล่าง
ครับ
แล้วก็ดีดขึ้นมาลงล่างงวดเดียวแล้วก็ดีดลงมาบน
ครับ ขึ้นมาบนคือเก่าเนาะอาจารย์
7 8เริ่มขึ้นมาบนอีกแล้วเลย
เออ
ครับผม
มา8 9 0มา9 แล้วก็
ครับผม
อืม
3 4 มัน
ครับ
ครับผมโอ้
สิไปใส่บัด
ครับผม
ทางเดินมันไม่เห็นเนี่ยครับก็คือเอาใส่ตัวนี้เลย
คือทางเดิน ครับ
คือมีนั่นพยายามจับ
อืม
อืม
นี่พยายาม คือ 3กับ4นี่เขาไปจับแล้วก็มาใส่อันเรียกหลักหน่วยเขาเนี่ย5
ครับผม
7 8 9เนี่ย
ครับ
5 7 8 9นี่คือเดี๋ยวนี้พันรู้ด้วยกันเรียก
ครับผม
อืม
ขยันน่ะ
5789เลขขยันบ่หลุดแค่เนาะอาจารย์
แมน หลักหน่วย
ครับผม
ถ้าเขาตัวนี้มาใส่ตัวนี้มันสิเหลือเก้าตัวเดียว
ครับผม
หลักหน่วยน่ะ เหลือเก้าตัวเดียวก็3กับ4มาใส่นี่
ครับ
3 9 4 9มี2คู่ก็ต้องกลับ
ตรง
ครับผม
บนอย่างเดียว
ตรง โอ
บ่ต้องก้ลับ
ครับ
แมน
ครับผมบนอย่างเดียว
สี่
แมนนี่แหละตัวนี้เฮาตัวนี้แหละ คือเฮ็ดให้มันเห็นจะจ่อเลย
ครับผม
<laughs>
ท่านผู้ชม FC แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ
คือล่างก็คือนี่แหละสุดเต็มของเขาแหละ
ครับผม
ซ้ำเขาเฮาล่ะ
เออ สูตรล่างมีเพิ่มเติม0หากับ1ขา ครับ FC
แมน ถ้าซื้อบ่ได้2ตัวนี่เอาซึ่งหาตัวเดียวบ่ต้องกลับ
ครับผม
ครับ
ถ้าจุดมันเต็ม ก็เอา15รถเนาะ
แมน1 5 นี่
ครับผม บ่ต้องกลับตรงๆเลย ครับผม ครับกราบนมัสการปู่หลายๆที่ให้แนวทาง FC กันนะครับท่านผู้ชม FC เอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้
มันก็อยู่กับบุญวาสนา
ครับ
บุญมีมันกับเขา
ครับบุญมีกับเขาแต่ของปู่นี่ เลขบ่เคยหลุดเลขหลักเลขขยันบ่เคยหลุดสักงวด
ครับ FC แต่มาสรุปปู เป็นปู72นะครับเนาะ โค้งสุดท้าย ครับอันนี้คือสูตรใหม่ครับ FC สูตรใหม่ของ ปู72ครับ039 49นะครับ อันนี้คือสูตรเก่า ที่พ่อแต้มได้ เอาให้ FC เบิ่งแล้วเนาะอันเก่านะครับเนาะบัดนี้เลขล่างปูครับ FC
ถ้าเลขจะรุดนั่นเราครับแล้วถ้ามันลงราง
เลขล่างที่กี้เพิ่นให้4ตัวนี้
ก็หมายเนี่ย
บัดนี้เพิ่นมาเพิ่มเติมนี่ 05 15นะครับ
ตัวที่ถ้ารู้แบบนี้
FC
เขาเพิ่มเนี่ยหยังเพราะว่า
ครับเนาะเอา
ถ้ามันรู้แล้วมันเวียนมาคือเขาคือนี่
จับหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อเลขปู72 นะครับเนาะ
มันลงรางถ้าแบบรู้แล้ว
ครับล่างเป็นล่างบนเป็นบน
อันนี้
จับหน้าจอไว้เบิ่งครับ FC มักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ
มาหมองเขา คือมันดีดมาเนี่ย มันที่ไปได้อีกด้วยนี่7 กับ8
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มไปด้วยครับเด้อพอได้เป็นกำลังใจนะครับเนาะ
มาเดือดตัวอะไรนี่ 3กับ4 มันก็ต้องเดือดตัว
ครับเดี๋ยวพ่อแต้มก็ไปติดตามน้ำครูบาอาจารย์
มันมาแบบแม่น
มาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่า
เขาจับได้
ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ก็กราบสวัสดีครับ